เห็นตัวแล้วกัน เอ๊ะท่านนี้เราเคยเจอเขาเปล่า เราเคยเจอเขาไหม
ไม่เคยเจอ
นะ สวัสดี
ສະບາຍດີທ່ານນາຍົກປະຍຸດ.
สวัสดีสบายดีบอ
ສະບາຍດີ.
สบายดีนะ ก็ก่อนอื่นนะก็ขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์เรือล่มนะเรือล่ม มีผู้เสียชีวิตหลายคนนะรวมทั้งครอบครัวท่านอดีตประธานประเทศด้วยนะจุมาลีชัยสอนนะ คุ้นเคยกันดีนะก็ขอให้ท่านพันคำและท่านจุมาลีหายป่วย มีสุขภาพแข็งแรงเร็ววันนะ
ເຈົ້າ
นะ
ທ່ານນາຍົກປະຍຸດທີ່ໄດ້
จ้า
ສະແດງຄວາມເສຍໃຈນຳເລື່ອງອຸບັດຕິເຫດດັ່ງກ່າວຫັ້ນ.
จ้า
ເຈົ້າຈະທຳໄປຍັງຄອບຄົວ
จ้า
ຂອງ
ฝากท่านพันคำด้วยละกันนะจ๊ะ ฝากท่านพันคำเป็นรัฐมนตรี นะ ท่านปัจจุบันนะยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยแล้วก็หวังว่าจะได้ทำงานร่วมกันนะกับท่าน
เจ้า ເຈົ້າ
เพื่อสานต่อความสัมพันธ์ระหว่างเรานะ ดีมากๆนะครับ ในส่วนของท่านทองลุนเนี่ยผมก็ใกล้ชิดกับท่านนะรู้จักสนิทสนมกันดีขอฝากความยินดีไปยังท่านทองลุนด้วยเด้อ อย่ายินดีนะ
ຂໍສະແດງຄວາມຂອບໃຈທີ່ທ່ານສົ່ງສານສະແດງຄວາມ ໃນໂອກາດນີ້ກໍຂໍຝາກຄວາມຖາມຂ່າວພັນລະຍາຂອງທ່ານນາຍົກປະຍຸດ.
ก็ถ้าวันนี้ยินดีมากๆเลยได้มาทำงานร่วมกันนะรู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยนะ ก็ถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นก็พร้อมนะจะเชิญมาเยี่ยมเยือนไทยนะหลังโควิดคลี่คลายนะ
เจ้า ກໍຍິນດີເປັນຢ່າງຍິ່ງ.
จ้า